มาครับส่งงานกันแล้วครับสำหรับ Toyota Vigo ชุดโปรโมชั่น ยี่สิบห้า ใบเทา เก้า ใบแดงนะครับ คันนี้เลือกหุ้มหนังเป็นสีดำน้ำเงินนะครับ เลือกใช้ไฟสองสีไอซ์บลูและชมพูฮะ ตู้เตี้ยๆนั่งสบายนั่งสบายนะฮะสิบนิ้วไม่สูงฮะ ชุดโปรโมชั่นนี้ สิบนิ้วหนึ่งห้าหกแม่เหล็กสองก้อนนะครับ มาไล่เรียงเลยฮะแผงหลังแปดดอกขับด้วย Power Amp ตัวนี้ฮะสำรองไฟด้วยค่ะ X หนึ่งล้านไมโครฮะ วาย เอส เค หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง ทำหน้าที่ขับ sub นี่ฮะ สิบนิ้ว วาย เอส เค ในตู้ฟาดแบบ อาร์ จี บี เปลี่ยนสีผ่านรีโมทนะครับ มาดูแม่เหล็กครับ นี่ฮะนี่ฮะ สวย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 ฮะ เสียงดีด้วยนะครับคมชัดสะอาดสะอ้านนะครับ กระบะแอมเป็น อาร์ จี บี เปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับ เครื่องเล่นเดิมนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band นะครับ แผงประตูซ้ายขวาแปดดอกนะฮะขับด้วย Power Amp ตัวนี้นะครับกาเซียสี่หกศูนย์ฮะ เดี๋ยวปิดสวิตช์ให้ดูหน่อยฮะ นี่ครับนี่ครับ ดำน้ำเงินเป็นแบบนี้ฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเปิดไฟให้ชมฮะ มาดูด้านหน้ากันหน่อยฮะคันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่นะฮะเป็นอามารอนนะครับ กระบอกฟิวสามตัวฮะ เอ หนึ่ง เอ สอง และ เอ สาม รับ switching ไปเล่นอีกหนึ่งตัวฮะขอบคุณ เอฟ ซี นครพนมมากๆครับคลิปนี้นะลาไปก่อนสวัสดีครับ